โอ้ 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 ปีนแล้ว โอ้ โอ้ คาแล้ว คาแล้ว ว้า รอด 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 ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพุ้นเนาะ รถประตูขนเข้า มามื้อนี้เพิ่นขนเนาะ เนาะ โอ้ <laughs> อย่าด่าเฮาเด้อ บอก โอ้ รถนี่เก่งอยู่เนาะ คันหน้ามันสูงกะปีนขึ้นได้ รถเก่งอะดินี่ ประตูขับเองมื้อนี้ เอาพี่น้อง <laughs> ว้าว เต็มคักเต็มแน่ บ่ เออ
นี่สะท้องคนเขาลูกน้องเจ้าบ้าว่านี่นะ
ว่า โอ้ ก็งามตัว <laughs> ก็งามตัว <laughs> อย่ามันดอก อดเอา มันแล้วปีนี้แหละ <laughs> เออ
ผู้เจ้าบ่าวมาเลยเอ้ย สิเป็นไข้บัด
<laughs> เป็นไข้บ่ บ่มาสอบบ่ ว่าดอก เนาะ ว่าแล้วมันเผื่อเก็บเนาะ เผื่อเก็บแบบว่ามันบ่เรียง เรียงพรไปเลยยังว่า
เรียงน้องล่ะ คนหนึ่งไปทางหนึ่ง คนหนึ่งไปทางหนึ่ง
เออ เขาคิดว่าอันผู้มัดก็สิฮุบไปรถบ่เนาะ
อันนี้ละมัดเนาะ ทางนี้เป็นหัว
เออ เขาคิดว่าแบบว่า เออ แบบปั้นอยู่นะ สิปิ้นไปทางใดก็ได้ อย่างประมาณนี้มันจะ เออ เขาคิดว่า ฉันสิปิ้นแบบฉันเนาะ เออ ว่ะ
ว่าไปหน้าปะทองบุรี
อ๋อ
ไปพุ่นแล้วเพิ่นบอก
ว่ะ
ส่วนเพียงๆ กันเด้อ เพราะเขามัดสบายแล้วอะ
เออ แม่นควบแล้วแหละ อย่าแล้ว หน้าตัวนี้มันเป็นบทเรียนเลยเด้ มาปีหน้าสิบอก
เขามัดนี่ก็โยกปะตามามัดกับเขาเป็นป่วยได้จังมื้อหนึ่ง
เมื่อยเด้หน่อย เพื่อเก็บเนาะ
เมื่อยไปเบิดมื้อได้ หมู่แม่
มัน ว่าซั่นบ่ มันอันนั้นเนาะ มัน
มื้อหนึ่งมื้อนี้ยังบ่ได้
มันอันนั้นแหละ มันแบบว่าเฮาก้ม ก้มเพื่อเก็บเพื่อหยังเนาะ เมื่อยได้ มันบ่ได้คือแบบว่าเฮาฮุบมัดฮุบมัดไปโลดได้เนาะ
ธรรมดาแล้วว่าอย่างน้อยว่าบ้านเฮาว่ามัน ท่อนน้อยให้โจมใส่กันซ้ำ สองท่อน ท่อนหนึ่งมันก็โอ้หั้นนะ
มันเจ็บแอวเด้เนาะ
เออ อันนี้แบบเฮาคุบแล้วบัดยังเก็บอีกอยู่บัดนี้
เก็บ
มันตกลำ เก็บเขาบ่นึ่งนะ
เก็บผ่าอันก้มไปก้มมาวะ มัดเข่านี่เขาว่ามันเจ็บแอวกว่าอันเกี่ยวอีกละ แม่น ได้อยู่ได้เฮาว่า 100 ปลายนี่นะ
แค่นี้
บ่รวมเบิดนี่ล่ะ
ฮอดอยู่ คันมารวมมาทั้งเขารอได้
เออ
มึงนี่
ป่านนั้นว่ามันสิบ่ได้
สบายว่าเบิ่งคือธรรมดาอยู่ว่ะ คือป้าหรือจะให้ทั้งนี้
เดี๋ยวแล้วเบิ่งแต่ทางเทิงอะเนาะ เบิ่งแต่ทางเทิงฟ้อนเข่าหั่นแหละ ทางล่างบ่ได้เบิ่งเด้
ป้าหรือจะให้มาเก็บเข่า
<laughs> ฟังเด้อใบเอ้ย <laughs> เออ ผู้อยู่ชื่อก็ธรรมดาอยู่ <laughs> ชวนเพิ่นอยู่ได้ น้องวิวลี่นอน
เออ
วิวลี่นอนก็ได้บ่ได้
ขนาดเฮ็ดก็แต่ 7 โมงเช้า ป่านนี้ยังมัดบ่แล้วอยู่
<laughs> เอาเกตโทรไปว่ามัดเลยบ่ เพิ่นว่า โทรถามประตูดู เพิ่นว่า มัดโลด มัดโลดว่า มัดมีดโลดว่า
โทษ คำว่าบ่ขึ้นยังเจ๊เขาสามคนมัด ปกติสามคนมัดนี่คำเขา
โอ้ แล้วแล้วเนาะ
เครื่องมือได้
แม่น แล้วแล้วปาน
นี่ชวนประตูลงอีกเลย ย่านบ่แล้ว เพราะว่าป้าสิเกี่ยวข้าวป้าเด้
อ๋อ เราก็ปั่นตัวนี้ก่อนแล้วเนาะ เราจังไปหน้านั่นเนาะ
ปั่น
เก็บหน้านี้แล้ว เก็บหน้านี้แล้ว เราก็ไปหน้านั่น แล้วบัดนี้ ปีนี้ ปีหน้าต่อบัดนี้
ปีหน้า ปีนี้ก็เอามาแล้ว
ปีหน้าเป็น <laughs> ว่าแต่นั่นปีหน้าหนักกว่าเก่าจัง <laughs> แล้วก็หน้าวาดแล้วก็ได้ลายได้ มันกลัวฮอดหน้า หน้าโคกเขา
มันงาม ให้นี่ 15 กรัมได้ 1,500
บ่
ป้าเอามาแต่หน้าป้าพร้อม
บ่
ตอกฉันบ่พอได้
เบิดดิ
แต่ห่างก็ยังบ่ได้เฮ็ดมันใหญ่กว่า ถ้ามาปกติหาอัน
โอ้ย
2,000
เออ เดี๋ยวเราไปหน้านั่นเราก็ไปซื้อใหม่แล้วบัดนี้
ฮะ
ไปหน้านั่นเราก็ไปซื้อใหม่
ซื้อหยัง
ซื้อตอก
เออ ซื้อตอกนั่นเราว่าคิดว่าตัวนี้มันสิพอเลย ตัวป้าจักให้เอามามัดพี่นั่นคิดว่าไปมัดหน้านั้น บัดนี้ได้สิซื้อมัดหน้านั้นบัด บอกเราอยู่ว่าหน้านั้นน่ะมันดีพอนะ ถ้ามัดหน้านั้นกะ เอาตอก 1,000 เลยเนาะ
เออ
แล้วก็ซื้ออยู่ ซื้อก็เฮาบ่กล้ากำหนดว่าเขาเฮาสิได้น้อยได้หลายวะ
แม่นละ มัดไปนำ จักไปนำ โอ้ คันนาบางสูงเนาะ รถไถนี่ ว่าอย่างนี้ละ ว่าเตียงเฮ็ด ว่าเตียงเฮ็ดมื้อนั้น อันว่า โอ้ ว่าถ้าจักบ่แตกมื้อนี้สิมื้อใดวะ ป๊า มันเฮ็ด ถือว่าควันกุ้มกุ้มไป แม่นหยังเด้ ฮะ
เกือบป้าเข้าประตูรถคว่ำผมหา อ๋อ มันตีนมันจะถกไป ยังไงนึงบ่ไปนะ
บ่ ตีนไหน ตีนหน้าบ่นะ
เข้าเบิ่งบาด
ตีนหน้าบ่
ตีนหน้า โอ้ย เนี่ย เนี่ย อ๋อ รถน็อตอะ
<laughs> ชุบเพิ่นเฮ็ดมื้อนั้นได้เนาะ
เกือบอันว่า รถเข้าประตูปิ้น เพราะว่าตีนมันยังน้อยหนึ่งเนาะ
เออ ตายห่าแล้วเนาะ
เออ เพราะป้าสิบ่เป็นหยัง ป้าย่างพอมันนี่ เพราะพ่อมันสิ
มันสิเตะเพิ่นเลยนี่ เอามื้อนั้นเด้ ชุบเพิ่นตัดแต่พี้ขึ้นพุ่นเด้ ใส่ต่ำต่ำไป
แล้วเราเบิ่งรถโต เกือบไปเบิดตีนหนึ่งแล้ว
อ๋อ แบบเขาบ่ได้เช็คเนาะ
เออ บ่ได้เช็คเด้ รอบแรกนั่นน่ะ รอบแรก รอบสองให้เราเช็คเบิ่งรถ
แม่นอีหลีติ ใส่ต่ำต่ำว่าจักอันเฮาว่าจักบ่แตกมื้อนี้สิมื้อใดเด้วะ อย่ามันว่ะ หัวหน้าเฮ็ดเองว่ะ
เออ อย่ามันหัวหน้าเฮ็ดเอง
มันใส่ต่ำต่ำควันกุ้มกุ้มมีตู้ โอ้ <laughs> ควันอยู่เว้ย บ่แม่นง่าย
บาดประตูขับบ่ธรรมดาอยู่
โอ้ จักรู้ว่าเขาเร่งซื่อบ่ <laughs> เออ เร่งควันแตกกุ้มกุ้ม เว้าพากันหัวเว้ยไง เพิ่นขับเองเด้ บอกอย่านะ ว่าตก <laughs> หนทาง <laughs> เชียร์นั่นคักแล้วว่ะ ว่าแต่เฮ็ดอัน ว่าแต่เฮ็ดช็อตเด้ว่ะ แม่นรถไถเตะข้างกระได <laughs> หัวเขาเป็นไง
ป้าปั่นเขามื้อน่ะ มื้อเพิ่นเอาลูกน้องเพิ่นมา
อ๋อ โอ้ ว่าเพิ่นอยู่นี่บ่จักอันนี้อย่างนั้น ไฟไหม้กองเฟือง พากันดับตะพุตะพือ เออ หมู่ว่าช็อตบ่ช็อตบ้ายังเมื่อยสิตาย เออ ผีบ้าว่าบ่ได้จูดกองเฟืองเล่น กันตายหัวเนาะ จักเป็นหยังมื้อนั้นน่ะ นั่งกินข้าวเด้ กำลังกินข้าว อิ่มไปชังยังบ่ได้อันนั้นแชมพูอันหากะกินก็มีบ่ ยกพาข้าวลงมาดีนะ พอมันเห็น เราเห็นแล้วแล่นเมือบัดนี้ ก็เลยปะพาข้าวเบิดกูคนเลย คือเพิ่นว่าบ่ได้กินข้าวเลย ย่าเชย
แล้วอันเดียวเกี่ยวกับป้าเกี่ยวว่านี่เบิดมื้อก็บ่ได้ เรามาซ้ำเอาเช้านี้เด้
บ่
เออ
โอ้ มันก็ยังหลายเติบเนาะ
หลายเติบแล้ว
มันน้อย
บ่ได้หลายคนว่าวานนี่
จักคนวานนี่
เอ้า มีโทรสอนกับผัวกะ ป้าก็บ่กุ้มหมดเท่านั้น
สี่คน สี่คน
ตอนแรกว่าเขามามัดเขาสองมือเด้ ทำลงเบิดจะแล้วอยู่ว่านี่ลงเบิดที
มันมัดทางนี้เขาติ
มัดแล้วก็บ่ได้ขน หาเขามาขนเช้านี่
โอ้ย จังพอแหล้ว วันเช้านี้ เพิ่นโทรไปมัดเลยบ่ เพิ่นว่ามัดโลดว่า คะแนนมันแล้วอะ เราบ่เว้าหยังดอกว่ะ
มื้ออื่นบอกเพิ่นอยู่ มายกข้าวใส่ประตูเด้อว่ะ บอกบ่เกต เพราะว่ามื้ออื่นเลยเอื้อยเกี่ยวข้าวแล้ว ตอนนี้นี่ไม่ใช่ของเอื้อยนะ อยู่คนข้าว
ข้าวได้ติ เอ้ย เขามัดแล้วเลย
เขามัดแล้วเลยเด้
น้ำมันบกเบิดหรือบ่อีตา น้ำบกเบิดหรือบ่ บ่มีบ่
มีน้ำปีนี้
เออ เฮาไล่ปลาปีกายเนาะ ปีกายบ่ เฮาไล่ปลาค่อน้อยนะ เจ้าบ่ได้มาบ่ เออ ปลาค่อน้อยบ่ มันตื่นช่วงนั้น สะโดดขึ้นเป็นไงวะ ให้นี่ปะแหละ ถ้าน้ำมันบกนะ นี่ เป่งเอานะ เป่งเอา เป่งเอาปลา ไปเบิ่งละ วิธีของเรา เก็บตัวย่างมาบ่ ตัวบ่เสื้อผ้ามาบ่ ไปย่างเมือนะเก็บ
ย่างเมือย่างมา
เออ อย่าว่ามันเอาเสื้อผ้ามาแล้วก็ เออ ตัวนอนอยู่เฮือนกันกะเนาะ ก็บ่ได้เมือ
ขอบใจเหรอ มามัดเขาเกี่ยว
มันยากเลย เก็บ
มัดก็มัดยาก เอามากุ้มเราแล้วไว้แต่เรา แล้วไว้เพิ่นว่า สุดเข้า 4 โมงแล้วไว้เพิ่นว่า
นะ ไปบัดนี้ พอ กาไปเอารถ
พุ่นน่ะ
มากุ้มไปเอานะ
กุ้มเอาไปเอานะ สั่งให้กุ้มขับแท้นะ
เราได้ขับ เราอะขับ
โอ้ ผมถามแล้วขับเราไปเลย
ว่าบ่มั่นใจบ่ ยันปีนบ่ ยัน
เฮ็ดปีนบ่เฮงเนี่ย
เราว่าไกลสำนีบ่ไกลสามรถได้เราเอาตรงนี้
แต่ผู้ตู้ใส่เนาะทอง
เพิ่นว่าสามรถได้ เพิ่นว่าบ่เบิดเอาเนาะ ว่าสามรถ
หากก็ได้สี่เลยนี่ ถ้านี่มานี่นั่นสี่รถสะทองนี่ คำยังก็ยังสี่เนาะ รถที่ห้าบ่เต็มเบิ่งนี่
เพิ่นว่าว่า
สิขับได้ซ้ำประตูอยู่บ่ หัวหน้าเฮ็ดมื้อนั้นยังจักบ่แตกกระเติบหนึ่งแล้วว่าอยู่
เอาก็อยู่เกือบตีนหลุด พอดินกันมาอุตส่าห์เอ้ย ไปเที่ยวแรกนั่นคือกลัวไอ้เทพพ่อก็ว่า เทพแรกมันแล้วจอดก่อน เขาแล้วสิกินข้างหน้าสิออกแล้ว
ใครแต่มันลมเนาะ
เออ ใครแต่ว่ามันลมของมึง
เย็น ใครแต่ว่ามันลม
คำว่ามันบ่
มันแดด โอ้ย
ทองไอ้บอกตามตรงว่าเฮาชอบ
มัน อย่าเด้อเฮ้ย เนี่ยรถเบาให้ รถเบาปิ้นน่ะนะ
ขึ้นมาสูงโพด
เนาะ
โพดข้างหน้าเขาพุ่น
โอ๊ย
ว่าแล้วมั่นใจว่ามันตาแล้วครับปะเนี่ย
ถ้ารถหนักมันปิ้นแน่เนาะ
แม่นอยู่รถเบา
อาจารย์ขึ้นเฉยเหรอ ยังเหลือนาแม่แป้งกับนานั่นเนาะ วันนี้ยังหลายนา อ๋อ ลมอยู่พ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นดี ตุ๊บตุ๊บ สาวทองสิพามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้เนาะ น้ำแห้งเบิด <laughs> สตาร์บ่มั่นใจแหละ <laughs> สตาร์เราบ่มั่นใจแล้วย่าน หาขุดกบนี่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไว้ใจเพิ่น
แค่ขึ้นกันหน้ารถเป่าเขาก็บ่ไว้ใจแล้วได้ เหยียบเขามันจังเจ็บ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นห้วยแล้วแหละ นาบ่เตียง นาท่งนี้เนาะ ฝนก็แล้ว ผู้อื่นก็ปั่น มาเก็ตฮูนี่คือสิมีกบแท้วะ เอามันก่อน แต่โมกตัวใหญ่เต้นต้งออกแล้ว เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงจับดีมันจังได้หลาย ตัวเลี้ยงโคลนโคนเขตมันก็บ่ได้หลายเลย ได้หลายรถเฉยอะ คนให้มันขย่างขยิงอะ มันก็ได้หลายรถ ไป วิธีขนข้าว ถ้ามันบ่โล่มก็เอารถลงได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าโล่มก็เอารถลงบ่ได้ ฮ้อนแดด แดดแต่ว่าลมแฮงก็โอเคอยู่ มันจังได้หลายรถติ แจกสามรถสี่รถมันก็ได้เป็น 10 แล้ว เพราะว่าข้าวปีนี้งามกว่าปีอันนั้นแหละ ปีก่อนนี่ได้ ปีนั้นหญ้าหลายครับ ไปเลย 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 ผัดกองใกล้ๆ ผัดบ่เอานี่นะ เอากองนี่ก่อนกว่า บ่เอาปลายชนปลายว่ามันก็เป็นเหง้านั่นซื่อแล้วบัดนี้ มีอยู่ห้าหกรถ ฮะ บ่ ว่ายังอยู่ได เออ เพราะว่าเบิ่งมันสิเต็มแล้วเดี๋ยวนี้ เอาอีกกองหนึ่งก็เต็มเนี่ย เอาอีกกองนี่ก็เต็มหั้นนะ กองมันนี่ โอ้ ไปเลย ไปเลย เฮ็ดเอาไม้เฮ็ดคอกมันน่ะ คอกมันสูงๆ นะ เก็บกองไว้แล้วก็ให้รถไถมาเอา <laughs> อย่าสิหล่นนะ จักหน่อย <laughs> ได้หลายรถเลย ว่าถ้าเขาให้นับเป็นรถนี่คือยังสิได้หลายกว่านี้ บ่เล่นดิ อันนี้ได้จักกองอันนี้นะ สี่กอง ห้ากอง ห้ากอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย ยังอีก ยังอีก ยังอีกสี่รถ โอ้ ล้ม ล้ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีฮอดกระป๋องกระทิงแดง บ่ได้ให้เมียผู้บ้านมาเก็บก่อน เมียผู้บ้านแล้วหาเก็บกระปุกกระป๋อง เอา อันคูนขึ้นสูงๆ นะคะ ก้มขึ้นไปนะ ขึ้นไปนั่งอะ เจ้าจิ เออ ย่านตาย ย่านตายกระโดดลงก่อนเนาะ เออ เอาแยงขึ้นบัดนี้ เอาขึ้น เอาขึ้นจิกใส่ทั้งนั้น เออ เดี๋ยวมันตกค่ะ มันปีนคะนาพุ้นนะ มันสิตก
บ่เลย เราบ่ได้เอาขึ้น บ่ได้
เอาขึ้น
ปะเลย บ่แม่นบ่แยง ไปลงเลย
เอาปะเลยก็ปะเอา แล้วแต่ เออ ไปเบิ่งบัดนี้ เบิ่งรถปีนคะนา ว่าสิได้ ว่าสิอัน ซ้ำประตูเอาขึ้นกินนี่อยู่บ่เนาะ ไปเลย ไปเลย มาขนลงบัดนี้ ไปกันเลย ใส่เลขแล้ว ใส่เลขแล้ว โอ้ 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 ปีนแล้ว โอ้ โอ้ คาแล้ว คาแล้ว ว้า รอด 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 ขวัดหน่อยหนึ่ง ผ่าน ไปได้บัดนี้ สุเพิ่นกำลังขนเก็บกองไว้เนาะ นาทางนั้นก็ยังเลยพ่อแม่พี่น้อง ยังหลายอยู่เนาะแถวนี้ แต่นาบ่าวเตียงนี่แล้วแล้ว พุ้นแหละนาบ่าวเตียงก็แต่พุ้นแหละทางบ่อนงัวสองโต งัวดำๆ นะ ผู้เพื่อนสะทอง สะทองเดียวลงมาเห็นชุเพิ่นเก็บอยู่ก็เลยลงมาเบิ่งเนาะ ยังเหลือหน้าตรงขามนี่ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง ลงเป็นยังหลายอยู่เนาะ เก็บกองไว้ แล้วทงนี้ก็ไปทงที่อยู่หันค่าหันเนาะบัดนี้ ยังอีกสี่ไฮ่พ่อแม่พี่น้อง สี่ไฮ่แต่ไฮ่ใหญ่เนาะ แต่หน้าตัวนี้บ่แม่นหน้าบ่เตียง หน้าบ่เตียงแล้วบ่แล้ว ตัดกกแล้วบ่แล้ว เหลือแต่ปั้นบ่อื่นพ่อแม่พี่น้อง ปั้นบ่อื่นเพิ่นว่า จักสิได้จักสอบแล้วเนาะ หน้าเราก็บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าข้าวงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าบ้าน ข้าวงามก็ได้เป็นร้อยได้ เราก็ร้อยปลายพุ้นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นน้อยๆได้ นาเราก็ได้ จ้างคนเกี่ยวเนาะ แดดแดด แต่ว่าไคแต่ว่ามันลม น้ำเขาก่อน เพิ่นจ้างเนาะ จ้างคน จ้างมัด จ้างเกี่ยว โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ ก็บ่ค่ำปานใดเนาะ พอดี พอดีคนนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิค่ำมื้อนี้เนาะ บรรยากาศ นาบ่าวเตียงทอง ชาแนล ตัดกกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้สาวทองกะออกมากะยาวยืดแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาอีกประมาณสองหรือสามรถก็แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมัดแล้ว แล้วเหลือแต่เก็บรถเนาะ ตอนนี้กำลังกองไว้ มื้ออื่นก็ปั่นก็ขนเป็นกระสอบเมือเลยบัดนี้ ขึ้นเล้าเรียบร้อย ปีหน้า ปีหน้าต่ออีกทีพ่อแม่พี่น้อง น้องปลาแล้วก็ได้ น้ำเลิกอยู่ได้นี่ บ่ได้ตื้นๆ ได้นี่นะ โอ้ เห็นกองไปสิกะได้หลายเติบได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ได้จัก 70-80 นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฮ่อยู่นาเพิ่น ไป วันนี้เนาะ คลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปนำกองข้าวกองน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ที่มารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ คลิปนี้สาวทองกะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว กราบคำว่าสบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะ